วันนี้ผมจะทำคั่วจิ๊กุ่งทรงเครื่องครับผม ครับ ก็กลับมาพบกับหนุ่มหน้ามนคนต่อต่อกันแหมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูของกินลำๆมาอวดท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ มาทำอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ อ่าขั้นนี้นะครับ จะเป็นการไซส์เอาขี้มันออกนะครับ นี่นะครับ อ่านี่มันเป็นจิ๊กุ่งครับไซส์เอาขี้เอาปีกมันออกนะครับ นี่ครับ ก็อย่ายักเอาตั้งก้นนะครับ ยักเอาก้นออกนะครับ แล้วก็ดึงที่คอมันนะครับ เพื่อเอาเอาขี้มันออกนะครับ มันจะมีไส้ขี้แล้วก็เอาปีกมันออกนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่จิ๊กุ่งที่ผมไปขุดในสวนมานะครับ นี่ครับ ได้สักสามสามสิบตัวนะครับกำเดียวนะใช้เวลาสักสามนาทีนะครับ ของที่จะใช้ทำคั่วจิ๊กุ่งทรงเครื่องนะครับ ก็จะมีจิ๊กุ่งนะครับจิ๊กุ่งอันนี้นะครับ อ่าจิ๊กุ่งไปเสาะขุดมาเนี่ยครับหอมแดงนะครับ จะไคร้ครับ และนี่ข่าครับ พริกแห้งครับผมแล้วก็ กระเทียมครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เอาจะไคร้มาซอยก่อนนะครับไปนะครับนี่นะครับ อ่าจะไคร้นี้นะครับ ต่อไปเราก็เอาข่ามาซอยนะครับ ซอยหมดให้มันเป็น กีบนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตำ สูนกันนะครับ นี่ซอยข่านะครับ ต่อไปครับหอมแดงครับหอมแดงเขาก็ปอกเปลือกนะครับ เขาก็ปอกเปลือกหอมแดงนะครับ ครับเมื่อซอยอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเขาก็เอามาตำนะครับเราจะมาโขลกนะให้มันละเอียดเลยนะครับมาดูนะครับ ผมก็จะโขลกนะครับ จะไคร้ข่านะครับ นี่ครับ ครับเอาเมื่อตำอย่างเลือกแล้วครับจะไคร้ข่าอย่างเลือกแล้วเขาก็เอาพริกแห้งเข้าใส่นะครับพริกแห้งแล้วเขาก็โขลกแหมรอบนะครับ ให้พวกอ่าให้มันเข้ากันนะครับตอนนี้พริกแห้งมันแตกนะครับ อ่าครับ พริกแห้งก็ใส่นะครับ นี่ครับก็คลุกเข้ากันไปนะครับนี่เป็นส่วนผสมของมันนะครับ ใส่หอมแดงไปเลยนะครับ ใส่แล้วนะครับหอมแดงครับ อ่าตอนนี้ส่วนส่วนผสมนะครับครบทุกอย่างนะครับ จะไคร้ กระเทียม นะครับหอมแดงข่านะครับตอนนี้ใส่ไปแล้วแล้วก็พริกที่ขาดไปได้ก็คือพริกแห้งนะครับตอนนี้ใส่ไปแล้วครับส่วนส่วนผสมของมันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า มันจะเป็นรสชาติจะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูนะครับ ต่อไปเราก็จะคั่วนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องดังไฟก่อนครับอ่านี่จะใช้ เตาหลัวนะครับ ก็คือได้หลัวมาจากไม้ในสวนนะครับ ก็มาทำนะครับก็ประหยัดดีนะเราไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ เรามีหลัวมีฟืนจากสวนเราก็มาดังหลัวเอานะครับ อ่าเป็นเป็นวิถีเจ้าบ้านเนาะเรามาลืมฮีตฮอยเก่าเขานะครับ เดี๋ยวผมจะดังไฟก่อนเนาะ นี่ไฟก็ลุกได้ตีแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะคั่วจิ๊กุ่งให้ท่านดูนะครับ อันแรกนะครับที่เราตำเมื่อกี้นะครับเครื่องครัวนะครับ เนี่ยตำเสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่กระทะนะครับผม เริ่มหอมแล้วครับอันนี้มันมีน้ำมันนะครับ ไร้ไขมันนะครับนี่นะผมใส่น้ำมันพืชนะครับ ผมใช้การคั่วนะครับใช้การทอดนะนี่คือการคั่วนะครับเราจะไปใช้น้ำมันนะครับ ต่อไปผมจะเอาจิ๊กุ่งเข้าใส่เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนนะครับ เห็นไหม อ๋อกลิ่นมันหอมมานานเลยครับตอนนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวสักคำมันก็จะสุกนะครับเพราะไฟมันแห้งนะครับ เราต้องหมั่นโกนมันอย่างนี้นะครับนี่ครับของว่าจิ๊กุ่งทรงเครื่องนะครับตอนนี้นะครับ อ่าจิ๊กุ่งคั่วก็เริ่มสุกนะครับได้ตีแล้วนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเราจะยกตักใส่จานแล้วนะครับนี่ครับ จิ๊กุ่งคั่วทรงเครื่องนะครับสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าเอาใส่จานนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ามันจะอร่อยก็ครับ ใส่จานแล้วนะครับ ครับผม จิ๊กุ่งคั่วทรงเครื่องครับ เสร็จแล้วครับ ครับตอนนี้ ก็ตักใส่จานอย่างเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ท่านดูนะครับโอ้ข้าวอุ่นๆนะครับกับจิ๊กุ่ง คั่วนะครับ สูตรคนตัวโตครับเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ท่านดูครับโอ้กับข้าวอุ่นเนี่ยนะครับ อืม อืม โคตรเหมาะขนาดเลยครับผมโอ้โห จิ๊กุ่งคั่วทรงเครื่องจะธรรมดานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ